เคผ่านไป อ่ะ ทีนี้จากที่ครูบอกเนาะตอนนั้นว่า การที่นักคณิตศาสตร์น่ะเขาคิดคิดมาแต่เขาบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร จำได้ไหม บัลเมอร์ ริดเบิร์ก ริดเบิร์กบอกว่า ริดเบิร์กว่าไง หนึ่งส่วนแลมดาเท่ากับ อาร์ เอช คูณกับหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสอง ลบด้วยหนึ่งส่วน n ยกกำลังสอง ซึ่งเขาบอกไม่ได้ว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นเลขสอง แล้วทำไมต้องเป็นตัว n ทำไม n ต้องมากกว่าสอง ก็คือ สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ยขึ้นไป เขาก็บอกไม่ได้ ทีนี้คนที่บอกได้ก็คือโบ โบบอกว่า ไอ้เลขสองเนี่ย สองเนี่ย มันคือการกระโดดลงมาอยู่ชั้นที่สอง แล้วไอ้ n เนี่ย มันคือชั้นที่สูงกว่าสอง ก็คือ อิเล็กตรอนมันอยู่ในชั้นที่สาม สี่ ห้า หก อย่างเนี้ย แล้วมันกระโดดลงมาชั้นที่สอง พอมันกระโดดปุ๊บ มันก็เลยปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ถูกไหม การปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดสเปกตรัมที่ให้แสงสว่างเป็นค่าๆ ซึ่งพอคำนวณความยาวคลื่นออกมาแล้วเนี่ย มันตรงกับสเปกตรัมที่ไฮโดรเจนที่ให้เอาไว้ สี่ สี่สีที่เรามองเห็นน่ะ อ่ะ มันคือตัวนี้ ของคนอื่นก็เหมือนกันนะ ของไลมาน ของพัชเชน ของฟูล ของแบกเกต อะไรพวกเนี้ย ก็ใช้ตัวนี้อธิบายเหมือนกัน ซึ่งเขาเขียนใหม่ได้ว่า หนึ่ง ส่วนแลมดา มันคือ อาร์ เอช หนึ่ง ทีนี้เลขสองมันคือชั้นหลังเปลี่ยน ก็คือ เอ็น เอฟ ถูกไหม กำลังสอง ลบด้วย หนึ่ง ส่วน เอ็น ไอ ยกกำลังสอง เอ็น ไอ คือชั้นก่อนที่จะกระโดดลงมา แล้วกระโดดลงมาอยู่ชั้น เอ็น เอฟ ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่โบเขาอธิบายเอาไว้ ก็จะได้ภาพนี้ออกมา อย่างถ้าเป็นอนุกรมของบัลเมอร์ บัลเมอร์ต้องกระโดดลงมาชั้นที่เท่าไหร่คะ ตามสมการของบัลเมอร์ตัวนี้ต้องเป็นเลขสอง ถูกไหม ก็แปลว่ากระโดดจากชั้นไหนก็ได้ลงมาชั้นที่สอง เห็นไหม ก็จะให้แสงที่ตามองเห็นมีแสงสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง ตามความยาวคลื่นของมัน อ่ะ ผ่านไป เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง ถ้ากระโดดลงมาชั้นที่หนึ่ง โดดลงมาชั้นที่หนึ่ง คนที่เปลี่ยนเลขสองเป็นเลขหนึ่งก็คือไลมาน ใช่ไหม เราเรียกว่าเป็นอนุกรมไลมาน ซึ่งอนุกรมไลมานจะให้ จะปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในย่านของ รังสี อัลตราไวโอเลต ต่อมา ต่อมา ถ้าลงมาเลขสอง สอง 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 เดาซิตรงกลางตรงนี้เลขอะไร มันก็ต้องสองถูกไหม การที่กระโดดลงมาชั้นสอง ชั้นข้างบนโดดลงมาชั้นสอง เป็นบัลเมอร์หมดเลย อ่า บัลเมอร์ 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 บัลเมอร์หมด ตัวนี้เลขสี่ ห้า หก เดาซิข้างบนต้องเป็นเลข สาม ถูกไหม อันดับแรก เส้นแรก ถ้าแทนค่า ถ้าแทนค่าตัวชั้นที่กระโดดลงมาเป็นชั้นสาม ลงมาชั้นสอง จะได้ความยาวคลื่นที่อยู่ใน ในย่านสีแดง ให้แสงสีแดง ต่อมาเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สุดท้าย เป็นแสงสีม่วง ทีนี้ แล้วถ้าไม่แทนค่าเป็นหก จริงๆอ่ะ นักคณิตศาสตร์ว่าถึงหกแค่นั้นใช่ไหม นี้ถ้ามาลองเปลี่ยนเป็นเจ็ด แปด เก้า มันก็ให้สเปกตรัมเหมือนกันนะ ซึ่งอยู่ในย่านที่ตามองไม่เห็นน่ะ รังสีที่ถัดจากม่วงก็คือเหนือม่วง เหนือม่วงก็คืออัลตราไวโอเลตก็คือ ยู วี ต่อมา พัชเชน พัชเชน เปลี่ยนเลขสองเป็นเลขสาม กระโดดจากชั้น สี่ ห้า หก เป็นต้นไป กระโดดลงมาชั้นสาม จะให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในช่วง รังสีอินฟราเรด ถัดจากพัชเชน คุณแบล็กเกตทำการเปลี่ยนเลขสองเป็นเลขสี่ แบล็ก เกต เปลี่ยนเป็นเลขสี่ก็ได้ก็ให้อินฟราเรด สุดท้ายฟูลเปลี่ยนเลข สองเป็นเลข ห้า ก็จะได้ช่วงอินฟราเรดเหมือนกัน ข้อสอง จากสมการที่ถูกเขียนใหม่โดยทฤษฎีอะตอมของโบร์ ก็จะได้สมการนี้เมื่อ เอ็น ไอ คือชั้นก่อนเปลี่ยน เอ็น เอฟ คือชั้นหลังเปลี่ยน ให้หาความยาวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปลดปล่อยออกมา เมื่ออิเล็กตรอนโดดจากชั้นสามมายังชั้นหนึ่ง จากชั้นสามมายังชั้นหนึ่ง สามมาหนึ่ง เอ็น ไอ เป็นเลข เอ็น ไอ คือชั้นก่อนเปลี่ยนใช่ไหมคะ ก็คือชั้นสาม เอ็น เอฟ คือชั้นหลังเปลี่ยนก็คือชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าก็จะได้ว่า หนึ่ง ส่วนแลมดาเท่ากับ อาร์ เอช คูณกับ หนึ่ง ส่วน เอ็น เอฟ ชั้นหลังเปลี่ยนก็คือ หนึ่ง ยกกำลัง หนึ่ง ยกกำลัง สอง ลบด้วย หนึ่ง ส่วน N F เดี๋ยวนะ N I ก็คือสามใช่ไหมเป็นสามยกกำลังสอง สาม สามยกกำลังสอง สาม สามเป็นเก้าก็จะได้หนึ่งส่วนแลมดาเท่ากับ อาร์ เอช คือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ด คูณสิบกำลังเจ็ด คูณกับหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนเก้าอ่ะแทนค่าต่อ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนแลมดาเท่ากับยึกยึกอ่ะคอรนอคือคอรนอคือเก้าถูกไหมคะ ก็จะเป็นเก้าลบหนึ่งต้องการหาแลมดาทำไมคะ ก็ตีลังกาเลย หรือคูณไขว้ก็จะได้แลมดาเท่ากับ เท่ากับเก้าหารด้วยเก้าลบหนึ่งก็คือแปดคูณกับหนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดคูณสิบยกกำลังเจ็ดเก้าหารด้วยแปดคูณกับหนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหารแปดหารหนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดได้ใช่เหรอหนึ่งจุดศูนย์สองห้าใช่เหรอหนึ่งจุดศูนย์สองห้าคูณสิบยกกำลังเจ็ดเอ้ยลบเจ็ดโอเคทีนี้ปัดจุดสิให้เป็นนาโนเมตรทำให้เป็นนาโนเมตรทำยังไงคะเป็นนาโนเมตรนาโนคือคูณสิบกำลังลบเก้าเนาะก็เอาสิบมาสองตัวเป็นหนึ่งศูนย์สองปะจุดห้าคูณสิบกำลังลบเก้าหรือแลมดาเท่ากับหนึ่งร้อยสองจุดห้านาโนเมตร ผ่านไป ข้อสอง ให้หาความถี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ปลดปล่อยออกมาจากข้อสอง สาม ลงมาหนึ่ง ก็หาเหมือนเดิมไหม สาม ลงมาหนึ่ง เฮ้ย เหมือนเคยทำเนาะ สาม ลงมาหนึ่ง ไหนดูสิ สาม มาสอง สี่ไปสาม อ๋อ ยัง ชั้นสาม ลงมาอยู่ชั้นที่หนึ่ง อิเล็กตรอนกระโดดลงมา จะปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ปลดปล่อย ที่มีความถี่เท่าใดก็คือถามหาตัว F การที่จะได้ F ต้องรู้ เดลต้า E ก่อน ใช่ไหมคะ เดลต้า E ชั้นที่สาม ชั้นที่สามคือ ลบสองจุดสี่สอง จุดสี่สอง คูณสิบกำลังลบสิบเก้า ชั้นที่หนึ่งคือ ลบยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า ผลต่างของช่วงนี้ก็คือ เดลต้า E ซึ่ง เดลต้า E เท่ากับ เอช เอฟ อ่ะ เดลต้า E ก็คือ อี เอ็น ไอ ลบ อี เอ็น เอฟ อี เอ็น ไอ คือ สองจุดสี่สอง ลบกับ ลบยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณสิบกำลัง ลบสิบเก้า ลบยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ลบลบเป็นบวก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ลบกับ สองจุดสี่สอง ได้ สิบเก้าจุดสามสี่ เอช เอฟ ติดไว้ ได้ สิบเก้าจุดสามสี่ คูณสิบกำลังลบสิบเก้า ต้องการหา F เราก็ย้าย H ลงมา H คือ หกจุดหกสาม คูณสิบกำลังลบสามสิบสี่ เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ อ่ะ เอาให้จบ สิบสามจุด สิบเก้าจุดสามสี่ หารด้วย หกจุดหกสาม สองจุดเก้าหนึ่ง ก็จะได้ สองจุดเก้าหนึ่ง คูณสิบ ยกกำลัง สามสิบสี่ ติดลบ ตีขึ้นไปกลายเป็นบวก สามสิบสี่ ลบสิบเก้า ได้ สิบห้า เฮิรตซ์